ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดทุกคนเห็นลูกปกแล้วว่าวันนี้เราจะมามัดรวมสรรพสิ่งมากมายมาพูดคุยให้ฟังแต่อาจจะไม่ได้เจาะแบบว่าเจาะจงเหมือนแบบเจาะลึกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นการรวมๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกอัดทีละอันเท่าไหร่ก็เลยมารวมๆรวมถึงสกินแคร์ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้ยังไม่รู้เลยจะแต่งลุคไหน แต่ว่าไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนอะ เริ่มที่ตัวแรกค่ะ Makeup Spray ของ m c k a n d y นั่นเองนะคะ อันนี้คือดีนะ เพราะว่าละอองนิดเดียวเอง ละอองเล็กแล้วก็ฟุ้งดีมากๆเลยนะคะ หน้ามันไม่ได้เปียกมาก แต่ว่าก็เติมความชุ่มชื้นหลังจากที่เราล้างหน้ามาสักพักแล้วไม่มีความชุ่มชื้นนะจื้อต่อมานะคะมันจะใช้เป็น cleansing water อันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น cleansing นมแพะเนาะที่กำลังดังมากเลยทำใช้ไป1ครั้งถือว่าโอเคเลย เขาบอกว่ามันทั้งเช็ดตบแล้วก็มาร์กได้มันก็เอามาเช็ดหน้านิดนึงก็แล้วกันนะคะ ซึ่งไม่มีกลิ่นนะเรารู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ได้ เราตอนแรกอะเราคิดว่ากลิ่นมันจะเป็นแบบเฮ้ยนมวัวหรือเปล่า ก็ไม่ได้กลิ่นนะคะ ก็เป็นกลิ่นแบบปกติสุกเลยนะจูอันนี้ 250 บาท ซื้อได้ตามทั่วไปค่ะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาซื้อก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขอลงลิปบาล์มก่อนก็แล้วกันนะคะ ใช้เป็น Novo ตัวนี้นะคะ อันนี้เลยนะคะ เบอร์ 4 ที่เรารีวิวไปแล้วนะคะ ก็เพื่อ ให้ปากวันนี้สีแล้วก็ชุ่มชื้นหน่อยนึงนะคะ วันนี้ก็ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มแล้วนะคะ ก็มาอัดเป็นแสงไฟเนาะ ไม่ได้เจอกันในแบบว่า ลักษณะแบบนี้สักพักแล้วนะคะ หลังจากที่เราใช้ cleansing ของนมแพะไปแล้วนะคะ ก็มาต่อด้วยนี้ค่ะ Toner Vc ดีมากจะหมดขวดแล้วนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ดีมากจริงๆนะคะ ของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ เสร็จแล้วบามต่อด้วยน้ำตบลังโคมนะคะ เพิ่งได้มาเลยนะคะ ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง เอามาใช้ในคลิปนี้เลยดีกว่านะคะ ตอนแรกคิดว่าจะกลิ่นหอมนะ ก็จะบอกว่ามันไม่มีกลิ่นอ่ะ มันไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ เขาว่าดีก็ตามมา <laughs> อะไรเขาว่าดี คุณโดนเราสิงเราก็โดนคนอื่นสิงนะคะ ก็ ลองดูนะคะ ถือว่าซึมไวเลยแหละ แล้วก็ ไม่ได้มีกลิ่นนะหรือเป็นกลิ่นอารมณ์แบบน้ำเปล่าน้ำเปล่าหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะเราจะใช้เป็นอันนี้นะคะ สกินแคร์เนาะก็คือเป็น blamy นะคะ blamy tomato นะคะ คือเราเห็นในเน็ตคือดังมากเลยนะ อ่ะสอยมาลองดูนะจู ก็เย็นมาก คือใช้แล้วเย็นมาก ใช้ไป2วันแล้วเย็นมาก เย็นหน้ามาก ตัวนี้จะช่วยเรื่องลดรอยสิวนะคะ ช่วยเรื่องสิวนั่นแหละ ซึ่งเรามีสิวอยู่นิดนึง เราก็กังวลใจ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิว แต่พอมีสิวเราก็รู้สึกถึงความกังวลใจ เราก็เลยต้องใช้ตัวนี้ในการช่วย เรารู้สึกว่าพวกรอยแดงอะไรเงี้ยมันจางลงไวอยู่นะ เพราะว่า2วันแล้วมันรู้สึกว่าตอนแรกมันแดงๆ ตอนนี้มันไม่ค่อยแดง มันก็จะเหลือแต่รอยดำนะคะ พอใช้มะเขือเทศไปแล้วใช่ปะก็มาต่อที่น้ำนมค่ะ blamy นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องหน้าขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดพวกรอยดำนะ หลังจากที่เรา กำจัดรอยแดงจาก e tomato ไปแล้ว เราก็มากำจัดรอยดำได้นะคะ อันนี้ซึมไวเหมือนกัน ค่อนข้างปลื้ม ใช้คู่กันแล้วรู้สึกว่ารอยแดงมันจางลงไวดี เหมือนจะหน้าไม่มีรอยแดงนะ จ <laughs> ริงๆมีพวกแบบร่องจมูก หรือว่าพวกรอยช่วงเนี้ยนะคะ แล้วหน้าก็จะมีความชุ่มชื้นดีมาก คือแบบมันจะเย็นผิวมาก คือชอบมากเลยนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เมคอัพกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเริ่มต้นด้วยกันแดดน้ำนมนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ใช้มาต่อเนื่องสักระยะใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้หน้ามีความ เขาเรียกว่ายังไงดีอะฉ่ำมาก ผิวฉ่ำดีมาก แล้วก็คือเนื้อมันจะเป็นเหมือนสี เนื้อสีขาวไม่เหมือนเนื้อสีขาว แต่ว่าหน้าไม่ได้วอกนะคะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู ขยับมาใกล้ๆเนี่ย มันจะเกลี่ยง่ายมากนะคะ หน้าไม่ได้วอกอะไรเลยแล้ว เนี่ยเกลี่ยไปเลยเห็นว่าหน้าไม่ได้วอกนะคะหน้าไม่ได้ขาวขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีตัวแบบ tone up หรือว่าตัวรองพื้นที่ผสมกับน้องน้ำนมนะคะ น้องน้ำนมราคา 99 บาทนะคะ แล้วก็มาต่อที่น้อง Gala Water Drop นะคะโอ้ย จากตอนแรกที่เราใช้แบบซองใช่ไหมคะอีฉันไปซื้อแบบหลอดมาแล้วนะทุกคน ดีมาก ดีแบบดีเลย คือเนื้อมันจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะ มันจะค่อยๆแตกตัวเป็นน้ำเนี่ย แล้วก็ ค่อนข้างจะเกลี่ยง่าย แล้วก็ทำให้หน้าเหมือนพองๆขึ้นนะคะ ไม่สำหรับตัวปาล์มอะที่เป็น NC 20รองพื้นแม็กอะไม่รู้สึกว่าหน้ามันจะ ขาวขึ้นนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไฟล้านแปดดวงนะคะ มันอาจจะดูวอกได้ แต่ว่าถ้าเป็นแสงธรรมชาติแล้วปกติมากเลยค่ะ กัน PM 2.5 ด้วยนะคะ ถ้ามันกันโควิดได้มันคงดีนะ <laughs> โอเค หลังจากที่เราลงกันแดดเรียบร้อยนะคะ ก็มาต่อที่BB Cushion นะคะ อันนี้เป็นของจอมิวค่ะ เป็น Oh my god cushion เพชรนะคะ อันนี้คือ มันมีแค่ภาษาจีนหมดเลยอ่ะ มันไม่เขาเรียกเขาบอกว่า cushion BB cream แค่นี้เองนะคะ ข้างหลังฉลากเนาะ แล้วก็กระจกพับเพิบอะไรเอ่ยนะคะ คือดีงามมาก มีบล็อกเกอร์บอกว่าให้เก็บไอ้ตัวนี้ไว้ เพราะว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพของตัวฟองน้ำที่เป็นบรรจุ BB ครีมเนี่ยมันยังใช้ได้ดีอยู่อะ คือข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบกุหลาบอาฮามีความหรูหราอะไรเงี้ย อันนี้พูดเลยว่าใช้มาตลอด 2 อาทิตย์ คือแบบผิวแบบ ผิวแบบเปียก เปียกแบบเปียก เปียกคนนี้ก็คือว่ายน้ำหรือว่าไปตากฝนเนี่ยฝนกำลังตกเนี่ยไปตากฝนได้เลย เพราะว่ามันเปียก เปียกมากนะคะ นี่ แล้วก็ลงไปได้เลย คือคนผิวแห้งอย่างอีฉันเนี่ยชอบงานเปียกงานฉ่ำอ่ะ แต่คนผิวมันก็ไปพิจารณากันเองก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคุณต้องเลือกค่ะ ระหว่างคือถ้าคุมมันมันจะไม่ฉ่ำนะคะ ถ้าฉ่ำมันจะไม่คุมมัน ถ้า คุณจะอาจจะโดนหลอกว่าทั้งฉ่ำทั้ง คุมมันด้วย อันนั้นโดนหลอกแล้วปามรู้สึกว่ามันไม่สามารถเป็นในที่ทางเดียวกันได้อะ เนี่ยนะคะ หน้าก็จะมีความ ดูสิ ฉ่ำไหม ฉ่ำสมิหลามากคือแบบเฮ้ยฉ่ำดีว่ะ แล้วก็สำหรับผิวปาล์มมันค่อนข้างจะปกปิด เพราะว่าอีฉันไม่ได้มีรอยอะไรเลย แล้วคล้ำใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าปกปิดไปได้รอยแดงอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงรอยสิวเนี่ยก็เพิ่มย้ำๆตบลงไปเพิ่มได้เห็นปะมันก็จางหายลงไปอะไรอย่างงี้นะคะสำหรับผิวของอีฉันที่ไม่มีอะไรมากมาย แต่ถ้าใครเป็นคนที่เฮ้ยรอยสิวเยอะนะ พิจารณากันเองนะ ผิวใครผิวมันนะ ตัวของ Mega Base จะลงแค่นี้ หลังจากนั้นจะใช้เป็น Honey Kiss Balm อันนี้เลยนะคะ เฮ้ยชอบมาก กลิ่นหอมมาก คือแบบว่าเรารีวิวไปแล้วเนาะ ไปหาย้อนดูกันเถอะ แล้วก็มันจะเป็นความแบบ ละเลือกใสละเลือกกลุ่มน้องๆนักเรียนน้องๆนักศึกษามาก ละเลือกกว่านี้ก็คือไม่ต้องทาแล้วป่ะ <laughs> เพราะว่ามันแบบมันบางมันเบา แต่ว่าปั๊มชอบเอามาลงแก้มนะคะ ก็เอามาลงปาก นิดหน่อย หน้ามันจะมีสีขึ้นเป็นสีแบบ orange ส้มส้มพีชพีชดูสวยงามนะคะ แป้ง ไม่ได้พบเจอกันมานานนะคะสำหรับแป้งเกลล่าอันตัวนี้นะคะ อันนี้คือเกลล่าเอ้าภาษาจีนหมดเลย เบอร์2จ้ะ อ่านไม่ออกแต่ว่าเขามีแปรงมาให้นะคะแปรงมาให้อุ้ยฟ้าร้องนะ ใช้กับแปรงนี่แหละ เพราะว่า เราต้องการความฉ่ำไว้ เรายังต้องการความ ฉ่ำมงซิมิลาเอาไว้นะคะ ฉะนั้นก็ ใช้แปรงในการปัด อันนี้คิดว่าไม่มีขายแล้วอะซื้อมาเป็นปีแล้ว ซื้อมานานแล้ว ขอเปลี่ยนแปรงมาใช้แปรงใหญ่ดีกว่า เพราะว่า หน้าเราใหญ่ เราต้องใช้ความใหญ่ๆเข้าสู้ อ่ะ มาแต่งตากันเลยดีกว่า จะใช้เป็น palette จากแบรนด์ ไลซี่เหรอ อันนี้เราอ่านไม่ออกจริงๆ โอ้ เสียงฟ้าร้องนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ คลอสสีสีเบอร์04 อันนี้รู้สึกจะซื้อมา70กว่าบาท หรืออะไร something สักอย่างหนึ่ง มันจะเป็นความแบบว่าข้าวปั้นนะ มีข้าวปั้น มีไข่ดาวอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งอันเนี้ยใช้แล้วมันก็จะหายไป มี matte 3 shimmer 1 ซึ่งถามว่าเฮ้ยดีไหม ไม่ดีอ่ะ พูดตรงๆไม่ดีไม่ต้องซื้อหรอก ให้กูโง่คนเดียวอย่าคนอื่นอย่าไปโง่ตาม <laughs> คือแบบดูดิสีก็ไม่ค่อยขึ้นนะ ดูดิ แต่ว่าเฮ้ยมีแล้วมาใช้ให้ดูหน่อยก็แล้วกันเผื่อแบบเฮ้ยพี่หนูอยากรู้มันดีไหมหนูเห็นร้านไอจีเขาบอกดีมากร้านไอจีร้านหนึ่งเอามาเป็น contour ด้วยงงเลยกูทั้งที่มันเป็นทาตาซึ่งมันก็ contour ไม่ค่อยได้นะ อ่ะ ขึ้นแม่สีอ่ะ สีจ้าขึ้นไหมไม่ขึ้นเนาะรู้สึกอ่ะแล้วก็จะต่อด้วยสีน้ำตาลอมส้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 มอมน้ำตาล for our year over นะคะ คัดบ้างไปอ่ะ ขึ้นให้กูไม่สีนะนิดนึงสักนิดนึงก็ขึ้นก็ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไรได้อยู่ก็แปลว่าได้แหละแต่ว่าได้ไม่มาก ก็เกลี่ยไปให้สูงไปเลยปั๊มว่าสีมันไม่ค่อยแบบ pigment แล้วก็เกลี่ยไปก็ หายอ่ะประมาณนั้นแหละ ซึ่งก็เจ็บใจในการซื้อแต่ซื้อมาแล้วก็เอาเถอะ ซื้อเพราะอะไรมันน่ารัก เจ็บหนักกับคำว่าน่ารักกับเครื่องสำอางเนี่ยมาเยอะแต่ก็ไม่รู้สึกว่า จะชินจะแบบว่า หยุดนะ เกลี่ยไปเลยค่ะสูงๆเราดู fall out ดิเยอะปะ เยอะมากฉันไม่ต้องซื้อให้กูโง่คนเดียวบอกแล้วว่าให้กูโง่คนเดียวไม่ต้องซื้อ อันไหนบอกดีก็คือดีอันไหนบอกบ้งก็คือเนี่ยตามเนี้ยว่าเฮ้ยมันบ้งมันใช้ไม่ได้นะทุกคน มันก็ใช้ได้แหละสำหรับคนแบบ อยากใช้อยากใช้ก็ซื้อ อ่ะใช้สีเข้มนะคะเข้าปั้นเนาะเข้าปั้นนี้นะคะ ในการคัดเบ้าเข้ามาถามว่าขึ้นไหมเป็นเบ้าอะไรไหมก็ไม่นะจื้อ <laughs> ไม่ได้แตกต่างนะอันนี้เหมือนแบบเบาๆแล้วนี่มันเข้มขึ้นมานิดนึงฉันแบบ pigment มัน ไม่ได้เรื่องอ่ะไม่มีสีอะไรที่แบบ ทำยังไงดีซื้อมาแล้ว fall out เต็มเลย ซื้อมาแล้ว สี่สีเนี่ย70 บาทเนี่ยถามว่าแพงไหมก็แพงอ่ะ อ่ะใช้แปรงนะคะลงสี shimmer นี้ที่ไม่ค่อยขึ้น ที่เหมือนทาแล้วก็ ทาแล้วเหมือนไม่ทา ใช้นิ้วก็ไม่ดีขึ้น เครียดเนาะ โอ้ยเครียดอะทำยังไงดี ร้องไห้ไหมหรือยังไง ร้องไห้หรือเปล่า ยังไง <laughs> หลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้ว่าพี่ปานหนูสงสารพี่ปานจัง ก่อนที่เธอจะซื้อเธอต้องมาดูรีวิวฉันก่อน มันถึงจะแบบไม่ใช่ฮอแล้วก็ไปซื้อนี่คืออุทาหรณ์ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งดูฮอแล้วไปซื้อเพราะว่าอะไร เนี่ยมึงดูเนี่ยสภาพกูยังไม่รอดเลย <laughs> เข้าใจไหมเธอต้องดูฉันต้องดูแบบพี่ มันไม่รอดจริงๆด้วยว่ะหนูซื้อมาแล้วแม่งเห็นปะ ให้ฉันเป็นเหยื่อการตลาดเพียงคนเดียวเธออย่า <laughs> หน้าคือบ่ไหวเลยอ่ะเป็นว่ากรีดอายไลเนอร์กันดีกว่าอ่ะอายไลเนอร์วันนี้ใช้ของบีย่านะคะ เป็นอายไลเนอร์สีทองอันนี้ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้ให้ดูเนาะใช่ไหม แต่ว่าอ่ะวันนี้ซะหน่อย พี่แกคือดำดีมากสีดำเลยนะ เอาแบบว่าวิงวิงประมาณนี้เนาะมันก็ได้ประมาณนี้แหละเฮ้ยแต่ว่ามันก็ดูแบบ ตาเบาเนาะอาจจะเพิ่มส่วนอื่นให้มันดูหนักขึ้นไหมเพราะว่าเนื่องจากว่าอายแชโดว์มันแบบ มันแบบ <laughs> โอเค เดี๋ยวปาล์มไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ปัดมาสคาร่าให้เสร็จเรียบร้อยมาสคาร่าก็เดิมๆนะก็คือตัวของนีคาร่าดาวอันนี้นะคะ เพราะว่าใช้อยู่ตัวเดียวนะจือ โอเคค่ะ ปาล์มไปปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็เขียนคิ้วมานิดนึงนะคะ ก็เขียนคิ้วเนี่ยเหมือนเดิมนะ เอาจริงๆคือถ้าใครดู คราวที่แล้วที่เราเหมือนแบบมัดรวมรีวิวนะคะ ก็คือปาล์มจะเขียนคิ้วด้วยอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ นี่อายไลเนอร์สีน้ำตาลอย่างเดียว แต่ว่าเดี๋ยวจะมาใช้ที่เขียนคิ้วอันนี้เหมือนเดิมค่ะโฮโจ เรายังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ก็มันบุ๋มแล้วดูสิเห็นไหม คือดีมาก มันใช้เป็นสีตรงกลางนะคะ มาลงเพราะว่ามันจะได้ความแบบว่านวลๆเนาะ ลงช่วงกลางคิ้วจนถึงหัวคิ้ว แต่ว่าลงตรงกลางก่อนแล้วค่อยปัดไปถึงหัวนะคะ มันจะได้แบบดูฟุ้งๆ ถามว่าเขียนคิ้วเก่งไหม ก็ไม่เก่ง แต่มาสอนทำไมก็ไม่ได้สอนนะ แต่ว่ามันชอบเขียนคิ้วหนาๆอะไรเงี้ย มันเป็นความเหมือนมั่นใจของปาล์มนะ ฉะนั้นใครอย่ามาแบบ ทำไมชอบเขียนคิ้วหนาเป็นชินจัง เรื่องของกู <laughs> นะเดี๋ยวใช้สีอ่อนนะคะ กับแปรงที่เขามีให้นี่แหละดี คุณภาพดีมากนะคะ ฝน ใช้คำว่าฝนว่ะ <laughs> เกลี่ยช่วงหัวคิ้วแล้วก็ไล่ลงมาตรงจมูกได้เลย เหลือเศษๆอะไรนะคะ โอเค เสร็จแล้วใช้โฮโจค่ะ 3 dimensional ที่เป็น eyebrow อันนี้นะคะ ก็สีที่แปมใช้คือสีอะไรเบอร์อะไรก็ไม่รู้ เบอร์ 01 ค่ะ Dark Brown มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แปรงสีฟันนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย แปรงสีฟันแบบนี้นะคะ ถามว่าดีไหมก็ พอได้นะคะ เพราะราคาถูกมากเลย 69 บาทเอง ก็ปัดให้มันฟูๆช่วงหัวคิ้วนะคะอ่ะฟูไหมฟูขึ้นไหม นิดนึงแต่ถ้าอยากได้ฟูกว่านี้ให้แนะนำให้ใช้เป็นมาสคาร่าไปเลยที่เราใช้กับขนตาของเรานะคะอันนี้เป็นมาสคาร่าคิ้วมันจะไม่ได้ฟูมากแต่ว่ามันก็จะทำให้สีคิ้วเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะแต่ตอนแรกปั๊มก็ใช้แล้วปั๊มไม่ชอบนะสำหรับตัวโฮโจแต่ใช้ไปใช้มาแล้วก็เอ้าก็ดีอยู่นะก็ไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่ไม่ใช่ก็คือดีก็คือแบบเฮ้ยมันก็ปัดได้ความแบบว่าฟูๆอยู่นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาปัดแก้มซึ่งวันนี้เราใช้เป็นมาฟริกตัวนี้นะคะ ไม่เขาเรียกว่าไงยังไม่เคยได้ใช้ให้ดูนะคะเริ่มต้นที่ปัดแก้มด้วยสีส้มอันนี้ไปเลยนะคะกับแปรงของ Real Technique นะคะแล้วก็ ปั๊มจะปัดช่วงนี้นะคะเพราะว่าปกติปั๊มจะปัดเข้ามาหน้าแก้มเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่เอาดีกว่าจะลงคือปัดให้มันมีความเฉียงลงมานิดนึงเสียงฟ้าร้องคือดังมากนะคะมันจะได้เหมือนแบบหน้าเราจะได้มีความเหมือนยกสูงขึ้นนะเพราะปกติเนี่ยมันชอบปัดหน้าแก้มเพื่อให้มันดูน่ารักแต่ว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ยเรากรีดอายไลเนอร์ค่อนข้างเฉี่ยวนะคะพอมันเฉี่ยวมันจะดูเป็นลูกหอยฝอหน่อยฉะนั้นก็คือให้ปัดยังไงดีปัดลงมาแบบนี้นะคะลงต่ำลงมานะคะช่วงโหนกเนาะ ปัดเนี่ย ไม่ต้องเข้ามาถึงหน้าแก้มนะเห็นปะอยู่ช่วงปลายๆหางตาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ที่เหลือก็กลับด้านแปรงแล้วค่อยๆเกลี่ยมาก็ได้นะคะ contour กันค่ะก็จะใช้สีนี้นะเพราะว่าสีนี้มันจะดูเข้มเกินไปสำหรับผิวปาล์มนะจู ก็จะใช้กับแปรงอันนี้นะคะที่เรา ห่อไปนะก็ สร้างความลึกของใบหน้าให้มีความมีด้านตอบขึ้นมาแล้วเห็นปะฝั่งนี้มันจะดูตรงเนี้ยว่ามันยังจะเป็นความแบบว่ากลมๆอยู่พอมีตัว contour ขึ้นมาเห็นปะข้างนี้มันจะดูเหมือนยุบลงไป เนี่ยเป็นการหลอกว่าเฮ้ยจริงๆหน้าฉันเล็กหน้าฉันเล็กแต่คือตัวกูใหญ่มาก ตัวใหญ่ไม่เป็นไรหน้าเล็กไว้ก่อน <laughs> นะคะตัวใหญ่ไม่เป็นไรหน้าเล็กไว้ก่อนซึ่งตัว contour ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะดีเลยนะ แต่ว่ามันจะติดความส้มๆสักนิดนึงถ้าใครไม่ชอบแนวแดงๆส้มๆอาจจะ ต้องไปมองข้ามตัวอื่นนะแต่ว่าช่วงนี้ปั๊มก็ ไอตัวที่เรารีวิวไปคราวที่แล้วก็ได้นะคะ ที่เป็นของ Novo เนาะอันนั้นก็โอเคเลยนะคะเสร็จแล้วใช้สีเข้มนิดเดียวนะแตะมาแบบไม่เยอะนะคะลง ให้มันเข้มขึ้นนิดหน่อย เนี่ยนิดเดียวนิดเดียวพอจริงๆนะคะ ลุคนี้มันจะดูเป็นความฝอเฟอไฮไลท์ก็ใช้จากอันนี้ได้เลยนะคะนี่เป็นไฮไลท์แบบออกแนวสีขาวหน่อยนะ ก็ปัด โอ้โห โอ้ <laughs> หนังปลาทูทันที เว้ย จะไปแข่งกับพระอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ยกูเนี่ยยังไงฮึ <laughs> ลิปสติกในวันนี้นะคะดิฉันใช้เป็นของซักเฮโรไม่ใช่ซัก เฮโรเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ของซักค่ะ Her Orange นะคะมีความ TGE ไม่อยากจะพูดนะมันแบบนี้นะเดี๋ยวปาล์มซื้อมา3สีเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีอันนี้เป็นเบอร์2ที่ปาล์มใช้นะคะก็จะเป็นโทนส้มๆนะคะเพราะว่านี้เราเป็นความแบบ nude nude เนาะ nude nude ส้มๆหน่อยนะคะก็จะลงไปเลยที่ปากนะคะอันนี้คือค่อนข้างจะเนื้อดีเลยเนื้อค่อนข้าง pigment ดีแล้วก็เนื้อดีนะคะ สุดท้ายค่ะสเปรย์น้ำแร่นะจูฉีดไปเลยค่ะ ว้าวสดชื่นโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วลุคนี้เป็นลุคความเหมือนแบบมีความ nude nude เนาะมันแบบว่าไม่แบบดูเป็นสายฝอจนเกินไปเป็นความ nude nude ทั้งตาแก้มและปากไปในทิศทางเดียวกันนะคะลุคนี้สามารถแต่งหน้าไปทำงานได้นะคะแค่เพิ่มลดความไฮไลท์ลงเพราะว่านี่คือแบบ หนังปลาทูเธออยู่ดาวอังคารก็ยังเห็นมนุษย์ต่างดาวตบมือให้ว่า oh my god ไฮไลท์เธอคือเด่นมากอะไรแบบนี้นะก็เป็นลุคที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เป็นลุคนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่เรามีนั้นนะคะก็จะเป็น cushion เอยทาตาเอยลิปเอยปัดแก้มเอยอะไรเอยมันเป็นสีโทนแบบว่าส้มๆ nude nude มันก็ดูเป็นลุคสวยไปอีกแบบเป็นความแบบนูดที่กำลังดีนูดที่ไม่ได้แบบ ดูเยอะจนเกินไปดูแบบฉูดฉาดอะไรเงี้ยก็สวย คนมันสวยแต่ยังไงก็สวย <laughs> นะคะก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้เนาะไม่ได้รีวิวเจาะลึกอะไรกันมากมายแต่ว่าลิปสติกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะคะเนื่องจากว่าซื้อมา3สีเลยนะคะอายแชโดว์เนี่ยก็ เจ็บกระดองใจเจ็บกระดองใจคือแบบว่ามัน <laughs> ไม่ได้เรื่องบ่ได้เลยสำหรับอายแชโดว์คือแบบ อยากจะปาทิ้งแต่ก็เสียดายตังค์เอาไว้ contour จมูกก็ยังดีนะคะเอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปามด้วยนะคะตามปามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะรีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter หรือ IG @Pamalee8 ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ปามด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ